ลูกค้าเอามารับจ้างได้มือเท่าไหร่ครับไร่
มันก็แปดไร่ยังต่ำครับ
ไร่ละ
หนึ่งพันครับ
โอ้นะครับครับสวัสดีครับพี่น้องปองปายสุขุสุคนนะครับเมื่อนี้นะครับเดี๋ยวเซลจะพามาเบิงนะครับพามาเบิงวิธีการทำงานของรถดำนารุ่นใหม่สี่แถวนะครับหรือรุ่น KW สี่ หรือว่า KW สี่ นะครับเนาะรุ่นนี้เป็นโฉมใหม่นะครับไฟตานะครับจะเป็นหลอด LED นะครับเนาะอ่าตัวนี้เป็นโฉมใหม่ล่าสุดนะครับเป็นหลอด LED นะครับด้วยระบบเครื่องยนต์นะครับตัวนี้จะเป็นห้าแรงม้านะครับซึ่งรุ่นเก่านะครับจะเป็น สี่จุดสาม แรงม้าเนาะตัวนี้ถังน้ำมันนะครับจะบรรจุได้อยู่ที่สิบลิตรนะครับตัวเก่าจะบรรจุได้แค่สี่ลิตรนะครับอ่ารุ่นใหม่นี้นะครับสามารถทำงานได้ต่อเนื่องนะครับเจ็ดถึงสิบสามไร่ต่อวันซึ่งแตกต่างจากรุ่นเก่าอยู่นะครับนอกรุ่นเก่านี่จะทำงานได้อยู่แค่ มือละหกถึงแปด ไร่นะครับเนาะอ่าเดี๋ยวเรามาชมวิธีการทำงานของตัวนี้ได้เลยนะครับเนาะอ่าพี่น้องผู้ใดอยากได้นะครับรุ่นนี้นะครับก็จะมีการรับประกันอยู่ที่สองปีหรือหกร้อยชั่วโมงเนาะอ่าเรื่องการบริการหลังการขายไม่ต้องห่วงนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำงานของรุ่น KW สี่ นะครับว่ามันเห็นงานได้ประสิทธิภาพซ้ำใดมามาชมกันเลยครับพี่น้อง การที่วางกล้านะครับก่อนที่จะปลูกปักดำนะครับเนาะอ่า วันนี้ก็มีช่างหนึ่งนะครับช่างหนึ่ง นะวันนี้มีช่างหนึ่งมาอ่า สอนดำแล้วก็มาดูวิธีการดำกับลูกค้าด้วยนะครับ อ่าตอนนี้ก็เริ่มดำแล้วนะครับ อันนี้คือดำไปแล้วนะครับนะเดี๋ยวเรามาดูต้นกล้านะครับต้นที่มันปัก ลงไปในพื้นดินแล้วนะครับ ครับตอนนี้ขั้นตอนนี้ก็คือช่างของเราก็จะทำการปักดำนะครับอ่าลองเบิ่งนะครับว่ารถรุ่นใหม่ ทำงานยังไงดีไหมนะครับ เครื่องยนต์เป็นยังไงนะครับ นะครับสำหรับผลงานนะครับเพิ่งจะ ดำได้สองแถวนะครับแถวที่สามนะครับช่างของเรากำลังไถมานะครับ ตัวนี้นะครับลูกค้าเพิ่นเอาปรับได้อย่างสวยงามมากเลยนะครับเตรียมแปลงนะครับแล้วก็ปักดำนะครับซึ่งจะได้ผลผลิต มากเท่าที่ควรเท่าไหร่เดี๋ยวเราค่อยมาติดตามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอย่าลืมด้วยครับเด้อพี่น้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรุ่น KW สี่ นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับอ่าตัวนี้จะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ สี่หมื่นสามพัน นะครับเนาะสามารถอ่าเข้าไปสอบถามได้ที่โปรโมชั่นได้อยู่หจก.คูโบต้าปิติแทรกเตอร์อำเภอสว่างแดนดินของเฮาเนาะครับเนาะอ่าหรือโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด เจ็ด หก เก้า เก้า สาม นะครับหรืออยากติดต่อเกี่ยวกับงานบริการนะครับอยู่ที่ ศูนย์ สี่ สอง เจ็ด เจ็ด หก เก้า เก้า ห้า นะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันเสาร์นะครับเวลาทำการ
แปดนาฬิกาถึงสิบเจ็ดนาฬิกา
อ่าผู้ใดสนใจรถนี้นะครับรุ่นนี้นะครับสามารถสร้างรายได้ให้กับลูกค้าได้อีกอย่างต่อเนื่องเนาะอย่าลืมเด้อครับเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าผลผลิตจะเป็นยังไงนะครับอ่าโอเคขอบคุณมากครับผมนะครับเมื่อนี้เสี่ยออดกับพามาพบเจอกับพี่อ่าธนพลนะครับเนาะซึ่งเพิ่นเป็นเจ้าของรถรุ่นใหม่ล่าสุดคันแรกของประเทศไทยนะครับพี่น้องนี่คือคันแรกของประเทศไทยนะครับซึ่งหจก.คูโบต้าปิติแทรกเตอร์อำเภอสว่างแดนดินของเราได้ทำการจำหน่ายและให้กับลูกค้านะครับพี่ธนพลเป็นไงครับพี่ สอบถามนิดนึงเนาะที่ที่ตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าเป็นรถ ดำนาสี่แถวนี่มีความรู้สึกยังไงพี่ยังได้ตัดสินใจเลือกซื้อ
ตอนแรกก็เจียวรุ่นเก่าแล้วครับมันบ่มีครับมันขาดตลาด
ครับผม
เพิ่นว่ามันเลิกผลิตแล้ว
อ่า
ว่าเฮ็ดเป็นสีส้ม
นะครับ
ไปเอาบ่ผมว่าเอามาโลดว่าเพราะว่าคันเก่ามันเสียมัน
เออ ครับการทำงานมันเป็นยังไงพี่
ครับโอเคครับคล่องตัวดี
อ๋อกับรุ่นเก่าดิแบบเทียบกับรุ่นเก่าเป็นยังไง
แรงแรงดีอยู่
อ๋อนะครับอ่า
ครับ
แล้วก็ได้งานได้งานอ่าตามเป้าป่ะครับมือละหกหอดสิบสามไร่ป่ะ
ครับผมได้ได้
นะครับตัวนี้ลูกค้าเอามารับจ้างได้มือเท่าไหร่ครับไร่
มันก็แปดไร่ยังต่ำครับ
วะไร่ละ
หนึ่งพันครับ
โอ้นะครับนี่คือนะครับเป็นเสียงสะท้อนจากลูกค้านะครับซึ่งซื้อมาแล้วโมเมนต์วาเฮตตาหน้าเจ้าของนะครับรับจ้างด้วยนะครับไร่ละ หนึ่งพัน วันหนึ่งได้แปดไร่
ครับ
ถึงสิบสามไร่ก็อยู่ที่
ถ้า
แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพัน บาท
ถ้าถ้าออกแต่เช้านะ
นะครับอืมเรื่องการบริการของเขาเป็นยังไงพี่
ครับโอเคครับผม
เออเซลล์เพิ่นก็ดูแลกันนะครับเนาะไม่ว่าจะเป็นช่างขนส่งนะครับดูแลกันตลอดไปเนาะอ่านะครับก็แสดงความยินดีกับพี่ณัฐพลด้วยนะครับที่ได้ รถไถ หรือว่ารถดำนาคันแรกของประเทศเลยนะครับของหจก.คูโบต้าปิติแทรกเตอร์นะครับนะขอบคุณหลายครับพี่ขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ